มาครั้งแรก นะที่ยังไม่เคยฝึกเดี๋ยว ฝึกและปฏิบัติไปพร้อมๆกัน หายใจ step แรก หายใจ ลึกยาวเต็มปอด ให้เต็มปอดให้เต็มที่ แล้วกั้นไว้3 วิ จากนั้นค่อยๆผ่อนออก วันนี้เป็นครั้งแรกเดี๋ยวเราจะทำ3 ครั้งพร้อมกัน1 2 3 1 2 3 สเต็ปที่2หายใจเข้าลึกยาวเต็มปอด หายใจออก หมดครั้งเดียวเหมือนถอนหายใจดังตัวอย่าง พร้อมกัน3 ครั้ง1 2 3 1 2 3 สเต็ปที่3หายใจเข้า แรงหายใจออกแรง ดังตัวอย่าง ทำ5 ครั้ง1 2 3 1 2 3 4 5 ครั้งสุดท้ายปรับลมหายใจโดยการ หายใจเข้าลึกยาวเต็มปอด กั้นไว้3 วิ แล้วค่อยๆผ่อนออก3 ครั้ง1 2 3 1 2 3ขอเชิญทุกท่าน ประนมมือ เพื่อตั้งอธิษฐาน ก่อน ทำจิตภาวนากรุณาว่าตาม ข้าพเจ้าระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 จากนั้นขอเชิญทุกท่านค่อยๆนำมือซ้าย วางชิดลำตัว วางมือขวาทับไว้บนมือซ้าย ขยับร่างกายรีแลกซ์ ยืดกายตรง รีแลกซ์ เมื่อตรงแล้วผ่อนคลายผ่อนคลาย ค่อยๆพลิ้ม หลับตาพลิ้มพลิ้ม ยิ้มที่ริมฝีปากนิดๆกำหนดบริกรรม คำว่าพุทโธ พุทโธพุทโธ หากท่านใดที่ยังไม่เคยฝึกหัดมาก่อน ให้กำหนดนับคำว่าพุทโธ ตรงกลางหน้าผากกึ่งกลางหน้าผาก หรือดวงตาที่สาม กำหนดนับพุทโธ1พุทโธ2พุทโธ3พุทโธ4พุทโธ5นับไปเรื่อยๆท่านใดที่เคยฝึก ปฏิบัติ มาแล้วเกิดความชำนาญจนชิน ก็ให้ใช้ การกำหนดเดิมของตนนั้น เพื่อเป็นการ ฝึกจิตภาวนา ที่ของเราจะเป็นทั้งอานาปานสติ และพุทธานุสติ บางท่านก็กำหนดลมหายใจไปด้วย กำหนด บริกรรมคำว่าพุทโธไปด้วย ตามแต่ความถนัดตามแต่จริต ของแต่ละท่านแต่ละบุคคล ช่วงเวลาแห่ง ลมหายใจที่เป็นบุญนี้ เป็นเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิต เพราะลมหายใจ เป็นสิ่งแรก เมื่อเราลืมตาดูโลก ก่อนที่เราจะได้ลืมตาสิ่งแรกที่เราได้รับ จากโลกใบนี้ คือลมหายใจ ลมหายใจ ให้ความรัก ลมหายใจ ให้ความหวัง ลมหายใจ ให้ความทรงจำ และลมหายใจ ให้แรงบันดาลใจ เพื่อสำเร็จ กิจการ หรือเป้าหมาย วันนี้เรามีเป้าหมายอยู่ที่ความสงบแห่งจิต กำหนด ดูกำหนด ทำความสงบแห่งจิตไปพร้อมกัน เราจะงดใช้เสียง นับตั้งแต่บัดนี้ กลับมาระลึกรู้ รู้กาย รู้สึกขารู้สึกมือ ลืมตาพลิ้มพลิ้มอีกหน่อยแล้วก็ประนมมือ กล่าวคำแผ่เมตตาตาม สัพเพสัตตา อเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพ อยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กะตังปุญญัง พลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วน ได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด สาธุทุกท่าน สาธุแล้วเปิดหนังสือหน้า 64 ตามธรรมเนียมของ ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติ เราจะมีบท ใช้ในการแผ่เมตตาเป็นทำนองสรพัญญะหน้า 64 ปวงข้าสำรวมจิต น้อมอุทิศแผ่เมตตา แก่สัตว์ทั่วโลกา บันดามีชีวีครอง สัตว์ทั้งหลายอย่าผูกเวร คิดเกี่ยวเข็นตอบสนองสัตว์ทั้งหลายอย่าคิดปอง จิตคุณของเบียดเบียนกัน สัตว์ทั้งหลายจงพ้นทุกข์ ประสบสุขเกษมสาร ทุกชีวิต มีจิตมั่นเมตตากันนิรันดร์กาล บุญใด ข้าได้ทำโปรดช่วยนำแผ่ไพศาล พ่อแม่ และวงวานครูอาจารย์สำราญใจ หมู่สัตว์ทั้งใหญ่น้อยโปรดได้คอยรับบุญไว้ พ้นโศกอาโรคภัยสุขสมใจ ทุกท่านเทิน บูชาพระคุณห้า พนมมือขึ้นเถิดนา ไหว้บูชาพระรัตนตรัย บูชา คุณพระพุทธผู้บริสุทธิ์และแจ่มใส บูชาคุณพระธรรมที่ท่านน้อมนำเชิดชูไว้ บูชา คุณพระสงฆ์ที่ท่านดำรงพระศาสนา บูชา บิดามารดาที่เลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่ บูชา ครูอาจารย์ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้ บูชา อย่างนี้จำให้ดี นะท่านเอ๋ยเตรียมตัวกราบเถิดนา ท่านที่มาปฏิบัติธรรมกราบหนึ่งคุณพระพุทธผู้บริสุทธิ์และแจ่มใส กราบสองคุณพระธรรมที่ท่านน้อมนำเชิดชูไว้ กราบสามคุณพระสงฆ์ที่ท่านดำรงพระศาสนา กราบสี่บิดามารดาที่เลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่ กราบห้าครูอาจารย์ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้ กราบไหว้ให้ได้ห้าครั้งท่องให้จำนะท่านเอ๋ยต่อไป ในภายภาคหน้า เราจะถึงซึ่งนิพพานเราจะถึงซึ่งนิพพาน การสาธยายมนต์ทำวัดในค่ำวันนี้ จบเพียงเท่านี้ เชิญทุกท่านกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ